สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้จะได้ฟังวิธีเป็นนักเทรดที่ชนะต่อเนื่อง และการสร้างระบบเทรดที่ให้ชนะต่อเนื่องนะครับ ไอเดียมาจากทวีตคุณยูมิอีกแล้วนะฮะซัมไรปิ๊บ358นะครับ เธอพูดถึงประเด็นเนี่ยฮะ วิธีเป็นนักเทรดที่ชนะต่อเนื่อง กับวิธีสร้างระบบเทรดที่ทำให้คุณเป็นนักเทรดที่ชนะต่อเนื่อง ซึ่งเป็นไอเดียที่ผมมองว่าไม่น่าจะมีใครพูดถึงนะ แต่มัน น่า เอามาเล่าสู่กันฟังมากแล้วก็น่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้คุณนั้น ได้ไอเดียนะฮะ ไปปรับใช้ฮะ โดยเฉพาะเรื่องของ mindset ความเชื่อ มาตรฐานความคิดใหม่ๆ ค่านิยมทางการเทรดที่ถูกต้องนะครับ เธอบอกว่าการเป็นนักเทรดที่ชนะต่อเนื่องหรือว่า keep winning กับการ เป็นนักเทรดที่ชนะทุกออเดอร์หรือว่า winning individual trade นั้นคนละเรื่องกันนะครับ ชนะต่อเนื่องกับชนะทุกออเดอร์นั้น คนละเรื่องกันเลยนะ ดังนั้นเนี่ย คุณจำเป็นต้อง เริ่มต้นที่ แยกแยะให้ออกก่อน ถ้าคุณต้องการชนะทุกออเดอร์นะ เป้าหมายผิดครับ แต่ ถ้าคุณต้องการชนะระยะยาวซึ่งเป็นการชนะต่อเนื่องนั้น เป้าหมายถูกครับ ทำไมเหมือนฮะผมขยายความเพิ่มเติมว่า ทำไมคุณไม่สามารถชนะทุกออเดอร์ได้ เพราะว่าตลาดนั้นมัน เป็นสุ่ม มัน random ครับ random เลยครับ ระบบเทรดคุณนะครับกลยุทธ์คุณอ่ะ มันไม่มีทาง work ทุกสภาวะตลาดหรอกครับ มันจะมีบางสภาวะตลาดที่ระบบเทรดคุณมันสอดคล้องกันกำไรดี win rate สูง สักพักหนึ่งตลาดก็ผันผวน พลิกกลับหรือไปทางนึงเนี่ย ระบบของคุณนั้น เริ่มที่จะไม่ work ละ win rate ต่ำนั่นแหละการตัดขาดทุนก็มีมากขึ้น แม้แต่ win rate สูงก็ตามครับ คุณก็ต้องมีตัดขาดทุนครับคุณต้องมีแพ้บางออเดอร์ดังนั้น การชนะทุกออเดอร์จึงเป็นความคาดหวังไม่สมจริง เป็นเป้าหมายผิด ไม่ใช่ธรรมชาติการเทรดครับ get นะ get ข้อนี้ให้ดีนะจำไว้ดีครับว่าคุณไม่สามารถชนะทุกออเดอร์ได้ ต่อมาครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถชนะทุกออเดอร์ได้แต่คุณสามารถชนะระยะยาวได้ครับ คืออะไรครับ คุณต้องคิดถึงเรื่องของ expectancy เป็นหลักครับ Expectancy นั้น เป็นเรื่องของ จำนวนการเทรดที่มากพอครับ แม้คุณจะมีบางออเดอร์ที่แพ้ หลายออเดอร์ที่แพ้แต่ว่าเมื่อผลรวมไปแล้วเนี่ย คุณได้กำไรติดมือ และสามารถทำซ้ำแบบเนี้ยไปได้ทุกปีทุกปีทุกปีหรือว่า ติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีเนี่ยถือว่านั่นแหละครับ ชนะต่อเนื่องครับ คีย์สำคัญที่คุณยูมิอยากพูดเรื่องนี้คือว่า ผลลัพธ์ ของการเทรดนะครับ มันคือการสุ่มครับ การขาดทุนนะฮะไม่ใช่เรื่องแย่ครับ ย้ำนะครับไม่มีใครชนะทุกออเดอร์ 100% ครับ เหมือนคาสิโนฮะ คาสิโนรู้ดีครับว่ามีบางเครื่องที่ต้องจ่ายรางวัลออกไปมีคนได้แจ็คพอต แต่เขาไม่แคร์ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในสุดแล้ว ถึงแม้เครื่องเนี่ยสมมุติเขามีอยู่50เครื่อง มีเครื่องนึง จ่ายแจ็คพอตไป แต่ อีก49เครื่องครับก็ได้กำไร ถัวไปถัวมาแจ็คพอตเนี่ยกลายเป็นส่วนน้อยเลยที่เขาจ่ายไปแต่เขาได้มาสมมติจ่ายแจ็คพอตไป1ล้านแต่เขาได้รวมกันอีก49เครื่อง10ล้านเนี่ย เขาไม่ได้การจ่ายแจ็คพอตไม่ได้แย่นะ หนำซ้ำมันยังกลายเป็นการโฆษณาด้วยเฮ้ยมีคนได้กำไรเว้ยมีคนได้แจ็คพอต พาคนมามากขึ้นครับ ยิ่งมีคนมามากพอนะโอ้โหคาสิโนนั้น กำไรมากขึ้นตามครับ นี่คือเรื่องจริงนี่คือธรรมชาติของธุรกิจฮะ ความไม่แน่นอนมีอยู่จริงครับ แต่ ถ้าคุณมองเกมระยะยาวนะ คุณใช้กฎของจำนวนที่มากพอนะครับ ความแน่นอนเกิดครับ คาสิโนใช้ก็คือว่านี่แหละ ระยะยาวครับ ความได้เปรียบในระบบ จะทำให้เขาชนะครับ ไม่สำคัญครับว่าจะมีใครชนะจากโต๊ะไหนหรือเครื่องไหน แต่เมื่อรวมผลลัพธ์ของผู้เล่นมาทั้งหมดนะ คาสิโนก็กำไรครับ นี่เป็น mindset ที่ผมมองว่า คุณจำเป็นต้องน้อมนำมาใช้นะในการเทรดนั้นเกมการเทรดนะครับ ย้ำเสมอนะว่า มันเป็นวิธีคิด เป็นค่านิยม เป็นมาตรฐานที่มันตรงข้ามกับธรรมชาติที่เราใช้อยู่ครับ ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะมองอีกมุมหนึ่ง ชนะเรื่องดี แพ้เรื่องแย่โอเคเนี่ยการใช้ชีวิตเป็นไงแต่ว่าในทางการเทรดนั้นอ่ะ มันอีกเกมหนึ่งครับ ต้องใช้อีก mindset หนึ่ง ซึ่งมันตรงข้ามกับธรรมชาติมนุษย์ครับ โดยเฉพาะ การมองว่าการขาดทุน การคิดผิดนั้นไม่ใช่เรื่องแย่ครับ ถ้าคุณ มีจำนวนการเทรดที่มากพอ ถ้าระบบคุณมีความได้เปรียบนะ เดี๋ยวฮะ ตัวกำไรก็จะมาถัว ก็จะมา cover ที่คุณตัดขาดทุนได้แน่นอนครับ แถมยังมีเงินเหลือครับ คุณยังไม่ต้องเปลี่ยนมุมมองนะ จากนักพนัน ซึ่งเป็น นักเทรดส่วนใหญ่ของตลาด ไปเป็นเจ้าของคาสิโนครับ นักเทรดที่ชนะต่อเนื่องไม่ใช่คนที่ชนะทุกออเดอร์นะครับย้ำนะครับ แต่ คนที่มีระบบการเทรดที่ได้เปรียบระยะยาวครับ คล้ายกับเจ้าของคาสิโนที่ มั่นใจในกฎความน่าจะเป็นครับ คุณน่ะผู้เป็นนักเทรดนะฮะ ไม่ได้มาที่จะชนะตลาด ได้กำไรทุกไม้ฮะแต่ คุณมาที่นี่เพื่อได้กำไรระยะยาวครับ ย้ำนะครับ คุณไม่สามารถชนะทุกไม้หรอก แต่คุณสามารถได้กำไรระยะยาวได้ครับนะฮะ นี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจผมเขียนหนังสืออีกกันอีบุ๊กที่เกี่ยวกับนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเทรดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เทรดคาสิโนครับ เหล่านี้ครับคือสิ่งที่ผมมองว่า มันเป็น mindset ที่ ถูกต้องครับ ถูกต้องแน่นอนครับ เพราะว่า นักเทรดระดับ Market Wizard นะฮะ พูดตรงกัน พูดเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่า เนื้อหา การกระทำเขาอาจจะดูไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแก่นเนี่ย เรื่องเดียวกันครับ ทุกคนนั้น มีระบบเทรดที่ให้ positive expectancy ทั้งนั้นฮะ อยู่กับว่าใครเล่นสั้น ใครเล่นยาว อยู่ที่ว่าใคร position size แบบไหน อยู่ที่ว่าใครเลือกกลยุทธ์แบบไหน ไม่สำคัญครับ แต่โดยแก่นคือให้ ระบบเขาให้ positive expectancy ครับ นี่แหละครับ ระบบเทรดที่ให้ระบบที่ให้ positive expectancy แหละ ที่ทำให้คุณเป็นนักเทรดที่ชนะต่อเนื่องครับ ระบบนั้นต้องมีความได้เปรียบครับ ก็คือ positive expectancy หรือว่า edge ครับ ไม่ว่าจะมี win rate สูง ต่ำไม่เป็นไรครับ แต่เมื่อผลรวมครับของสมการเนี่ย ได้เป็นบวกครับ ซึ่งมันสอดคล้องกันนะ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้ผมมีใน อีบุ๊กที่ชื่อว่ามีหนังสือที่ชื่อว่าศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะ อ่านได้ครับ ผมพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังมากเลยนะฮะ ที่สำคัญครับ นอกจากเรื่องราวของ win rate risk reward แล้ว position sizing ก็จำเป็นนะเพราะว่าอะไรครับ ความได้เปรียบนั้น ถ้าจะ เรียกว่าสรุปเป็นคำสั้นๆ คือ ตอนที่คุณคิดผิดต้องเสียน้อยครับ เสียน้อยมากครับ และเมื่อคุณคิดถูกต้องได้กำไรมากกว่าที่เสียหลายเท่าเลย สมมติคิดผิดเสีย1คิดถูกได้2 ยิ่งมากกว่า 2 ยิ่งดีครับ มันจะทำให้คุณมีความได้เปรียบที่สูงมากครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ย win rate risk reward แล้วก็ position size มาคู่กันครับ เป้าหมายคือคิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่าหลายเท่าครับ ไอเดีย get ไหมฮะ และอะไรล่ะที่ทำให้คุณคิดผิดเสียน้อย risk management ไง จำกัดความเสี่ยงแต่แรกเลย ผ่าน stop loss ผ่าน position size ครับ ซึ่ง สิ่งที่ทำให้คุณนั้นกล้า stop loss สิ่งที่คุณทำให้คุณนั้นกล้า position size เหมาะสม คุณต้องยอมรับว่า คุณขาดทุนแน่นอนครับ คุณไม่สามารถชนะทุกออเดอร์ได้แน่ครับ ถ้าคุณยอมรับว่าการขาดทุนคือส่วนหนึ่งของเกมนะ คุณจะ มองว่าการตัดขาดทุน คือต้นทุนธุรกิจครับ ขาดทุนไม่เป็นไรครับ ครั้งนี้ไม่เป็นไร ขาดทุนครั้งนี้ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า ถ้ามองเกมยาวแล้ว ผลลัพธ์โดยรวม คุณจะได้กำไรแน่นอน ให้ positive expectancy แน่นอน คิดถึง พี่เปรียบเทียบถึงคาสิโนครับ แม้จะมีบางตู้ครับที่ผู้เล่นได้แจ็คพอตครับ นักพนันได้แจ็คพอตแต่ว่า ที่คาสิโนคุณไม่ได้มีตู้เดียวเนี่ย มีเป็นร้อยนะครับ มีเป็นหลายสิบเลย ถ้าอีกที่เหลือนั้นได้กำไรครับ มันก็มาถัวแล้วก็มีกำไรติดมือครับ ดังนั้นคุณต้องยอมรับมันว่าการขาดทุนเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าขาดทุนเสียน้อยถูกต้องครับ คุณต้องมีวินัยไง ที่จะ ทำตามแผนฮะ ไม่ว่าเป็นการตัดขาดทุน ไม่ว่าจะเป็นการ trailing stop ไม่ว่าจะเป็นการ position size ครับ หยุดเทรดได้เมื่อเวลาที่ ผิดแผนหรือว่าตลาดไม่เป็นใจ นี่ครับ นี่คือ สิ่งที่ หมายความว่านักเทรดที่ชนะต่อเนื่องเป็นยังไงครับ ย้ำนะครับว่านักเทรดชนะต่อเนื่อง ไม่ได้ชนะทุกออเดอร์นะครับ แต่เป็นการชนะในระยะยาวครับ ชนะในจำนวนเกมที่มากพอครับ แล้วทำไงล่ะ คิดเหมือนเจ้าของคาสิโนครับ ยอมรับความไม่แน่นอนซะในระยะสั้นนะ แต่ว่า มั่นใจว่าระบบของคุณนั้นมีความได้เปรียบแน่นอน เมื่อมีจำนวนการเทรดที่มากพอ โฟกัสที่ผลลัพธ์รวมครับ ไม่ใช่การชนะหรือแพ้ในแต่ละออเดอร์ครับนี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดที่ผมมองว่า อยากให้คุณเอาไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ